ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหา qubit ที่เหลือใช้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะได้แนวทางในการสร้าง quantum circuit นะครับสำหรับการคำนวณ logical ทั่วไปนะครับ จากวิดีโอที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เรามี circuit ที่สามารถสร้างได้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย input register x ใช่ไหมครับ แล้วก็เราอาจจะมี บิตสำหรับทดในการคำนวณ อยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งปกติเราก็จะใส่ศูนย์เข้ามานะครับ ฝั่ง output เนี่ยเราจะมีขา output บางขานะครับ ที่ ได้ output เป็นผลลัพธ์ของฟังก์ชันตามที่เราต้องการนะครับ และเราก็จะมีขาที่เหลือเนี่ยที่เป็น เป็น junk นะครับ ซึ่ง ในวิดีโอที่แล้วเราได้เห็นแล้วว่าตัว junk ตัวนี้นะครับ มีปัญหาค่อนข้างมากนะครับ มันมาพัวพันกับคำตอบของเราด้วยในบางครั้งนะครับ แล้วก็ qubit ที่เหลือใช้ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะเอามา reuse ได้ มันก็ทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ ทีนี้เราจะจัดการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับ ไอเดีย พื้นฐานเลยก็คือเราจะพยายามหาทาง กู้ไอ้ qubit ที่ ที่เราต้องใส่มาเพิ่มเติมในการคำนวณเนี่ยครับ กลับมาให้ให้กลายเป็นเป็น state ศูนย์กลับมา เพื่อที่จะเอาไปใช้ ใน ใน circuit ในอนาคตได้นะครับ ทีนี้เราจะกู้ตรงนี้กลับมาได้ยังไงนะครับ วิธีการก็คือโอเคถ้าเรามี circuit ของเรานะครับ ตอนนี้ circuit ของเราผมอาจจะเรียกว่า circuit C แล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ รับ input x แล้วก็ บิตเพิ่มเติมนะครับ ที่ state ศูนย์นะครับ output fx นะครับ แล้วก็ มี junk อยู่ นะครับ ในการที่เราจะกู้ไอ้ไอ้บิตเพิ่มเติมตรงนี้กลับมาให้เอาไป reuse ได้เนี่ย วิธีการก็คือ ผมจะเอา circuit ที่เป็น reverse circuit ของ C นะครับ มาใส่ ผมเรียกว่า C dagger นะครับ อย่าลืมว่า เนื่องจากตัว ตัว circuit C ตรงนี้นะครับ เป็น quantum circuit เพราะฉะนั้นมันจะต้อง represent unitary transformation นะครับ ซึ่งแสดงว่า มันมันเป็น reversible circuit ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะต้องมี ตัว C dagger ตัวนี้ที่รับ output แล้วก็สามารถคำนวณหา input กลับมาได้นะครับ เพราะนั้นถ้าผมเอา output ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้ นะครับ ส่งต่อเข้าไปที่ C dagger นะครับ ผมก็จะได้ input x นะครับกับ qubit เพิ่มเติมที่ผมใช้ในการคำนวณเนี่ย ผมก็จะได้ state เป็น state ศูนย์กลับมา โอเคไหมฮะนะครับ แต่ว่าอ้าว แล้วผลลัพธ์ในการคำนวณของเรานะผลลัพธ์ ผลลัพธ์ของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ fx ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเราจะเอาผลลัพธ์ในการคำนวณออกมาออกมาใช้ได้ยังไงนะครับ วิธีการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เราทำได้โดยเราจะเพิ่ม qubit เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ให้มีจำนวนขาเท่ากับจำนวนขาของ output ที่เราต้องการนะครับ ผมเพิ่มมาที่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะ copy ผลลัพธ์นะครับ จากจากฟังก์ชัน f ตรงนี้หลังจากที่คำนวณได้ผ่าน circuit C มาแล้ว ผมจะ copy ผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้นะครับ ถ่ายทอดขึ้นไปอยู่ที่ขา output ข้างบนนะครับ โดยใช้ใช้ C not ตรงนี้ โอเคไหมฮะนะครับ สังเกตว่าที่ขา output ตรงนี้นะครับ สมมุติถ้าผมให้ค่าเริ่มต้นเนี่ยเป็น y ใด ๆ ผลลัพธ์ที่ผมจะได้มาตรงนี้นะครับ จะเป็น y xor กับฟังก์ชัน f ของ x นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย การที่ผม copy ผลลัพธ์ของฟังก์ชัน f ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย มันผิดหลักของ no cloning theorem หรือเปล่านะครับ อย่าลืมว่าตอนนี้เราพิจารณาผลลัพธ์ที่เป็น classical bit อยู่นะครับ ก็คือเราสนใจผลลัพธ์ที่เป็น ศูนย์ หรือ หนึ่ง เท่านั้น เพราะนั้นการ copy ขึ้นไปโดยใช้ โดยใช้ C not ตรงนี้นะครับ ก็คือเราเรามองเฉพาะ output กรณีที่เป็นเป็น ศูนย์ หรือ หนึ่ง นะครับ ในแต่ละบิตแต่ละ qubit ตรงนี้ output เป็น ศูนย์ หรือ หนึ่ง เนี่ย ผมผมสามารถ copy ขึ้นไปโดยใช้ C not ได้นะครับ ตรงนี้ตัว register y ตรงนี้ไม่ว่า input เข้ามายังไงนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ในแต่ละขาจะเป็น y xor กับกับ fx นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเรามองภาพรวมตรงนี้เป็นเป็น circuit ใหญ่อันเดียวนะครับ ผมก็จะได้ไอเดียของผมก็คือผมจะได้ circuit นะครับ ที่สามารถ represent ฟังก์ชันของผมได้ โดยที่ตัวนี้นะครับ จะมีขาที่เป็น input x อยู่นะครับ ขาที่ไว้รับ output ผมอาจจะเรียกว่า y นะครับ แล้วก็ขาเพิ่มเติมที่ใช้ในการทดในการคำนวณเพิ่มเติมนะครับ ฝั่ง output สิ่งที่ผมจะได้ออกมาก็จะประกอบไปด้วย input x ตัวเดิมนะครับ ขา output เนี่ยผลลัพธ์จะกลายเป็น fx นะครับ xor กับ y แล้วก็ qubit เพิ่มเติมที่ผมใช้ในการคำนวณเนี่ยผมก็จะได้ state กลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิม ซึ่งเอาสามารถเอาไปใช้ต่อใน circuit อื่น ๆ ได้ เห็นไหมฮะนะครับ สังเกตว่าตัวตัว qubit เพิ่มเติมที่รับเข้าเป็นศูนย์แล้วก็ส่งออกเป็นศูนย์ตัวนี้นะครับ ผมก็จะไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่ามันจะมา entangle กับฟังก์ชันของเราแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ตัว output ฟังก์ชัน fx เนี่ยมันก็อาจจะยัง entangle กับ input x ที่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 เราเอาเข้ามาเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ เราก็อาจจะต้องระวังหน่อยแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นแนวทางในการสร้าง quantum circuit โดยทั่วไปนะครับ ที่เราจะใช้ในการออกแบบ gate หรือว่าวงจรสำหรับคำนวณ logical นะครับ classical classical bit ต่างๆนะครับ classical operation ต่างๆเนี่ยเราจะใช้เราใช้แนวทางนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งในบางทีนะครับ เวลาผมจะจะวิเคราะห์ตัว quantum circuit ในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับ บางทีผมอาจจะสนใจเขียนตัว circuit ในลักษณะแค่ประมาณนี้ก็คือมี input register x นะครับ มีขาที่เอาไว้รองรับ output ใส่เป็น y นะครับ แล้วผมก็จะมี output ผมก็จะมี x ออกมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขาขา output ก็จะกลายเป็น fx นะครับ xor กับ y นะครับ ผมอาจจะเขียน circuit โดยโดย represent แค่ขา input กับ resistor ที่เป็น output ตรงนี้นะครับ โดยที่ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่ qubit ที่ที่ใช้เพิ่มเติมในการคำนวณเข้ามา เพราะว่าสุดท้ายรับศูนย์เข้ามา เราก็ output เป็นศูนย์เผื่อเอาไปใช้ในการทด circuit ต่ออื่น ๆ อยู่ดี เพราะนั้นก็อาจจะไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จะต้องไปสนใจมันครับผมเพราะนั้นผมก็อาจจะเขียน circuit ทั่วไปในในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ต่อไปนะครับ ถ้าเราย้อนกลับมาดูที่ logical and ของเรานะครับ เรามีเรามี gate C swap ใช่ไหมครับ ที่สามารถคำนวณฟังก์ชัน and ให้เราได้ นะครับ A B ใส่ศูนย์เข้ามานะครับ ผมได้ A and B ที่นี่นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวขานี้นะครับ ตัวขากลางตัวนี้อาจจะยังเป็น junk ที่ผมไม่อยากได้นะครับ วิธีการก็คือ ผมก็จะ เอา ตัว circuit ที่เป็น ที่เป็น inverse ของมันนะครับ มามาคำนวณกลับ ซึ่งไอ้ตัว C swap เนี่ยสังเกตว่าตัวมันเองเนี่ยแหละที่เป็น inverse ของตัวเองนะครับ ถ้าผม run สองครั้งแบบนี้ผมก็จะได้ A B แล้วก็ศูนย์กลับมานะครับ อ่าแต่ว่า output ของผมอ่ะมันมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นผมก็จะมีอีกขาหนึ่งนะครับ ถ้าผมใส่เป็น y นะครับ แล้วผมก็เอา control not มาใส่ตรงนี้ปั๊บนะครับ ขา output ตรงนี้ผมก็จะได้ y X O R กับ A and B โอเค อันนี้ก็จะเป็น เป็น circuit ที่แทน logical and operation ให้เราได้นะครับ จากข้อสังเกตนี้ครับทำให้เราเห็นว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้าง quantum circuit เพื่อทดแทนนะครับ logical gate and กับ not ได้นะครับ โดยที่อาจจะมี จำนวน gate ที่เราต้องใช้กับจำนวน qubit ที่เราต้องใช้เนี่ยอาจจะต้องมี qubit เพิ่มเติมหรือว่า จำนวน gate ในควอนตัมเนี่ยมากกว่ามากกว่า gate ในในวงจรคลาสสิกอยู่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าจำนวน gate และจำนวน qubit ที่เราต้องใช้เนี่ยก็ยังคงเป็น polynomial บนจำนวน gate กับจำนวน qubit ในวงจร classical จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถสรุปได้ว่า วงจร logical นะครับในโลกคลาสสิกเนี่ยวงจร circuit ใดๆก็ตาม หรือการคำนวณปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้ แนวแนวทางเดียวกันนะครับ โดยใช้ โมเดลของการคำนวณเชิงควอนตัมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทสรุปนะครับ หลัก ของเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ ในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราจะเริ่มเข้าสู่ part สำคัญนะครับ อีก part หนึ่งของวิชานี้ก็คือ part ของ quantum algorithm นะครับ ซึ่งใน part นั้นนะครับเราจะมาดูกันว่ามันมีบางปัญหา ที่โมเดลการคำนวณเชิงควอนตัมเนี่ยสามารถทำได้โดยประสิทธิภาพดีกว่า โมเดลการคำนวณเชิงคลาสสิก นะครับ ในสัปดาห์นี้บทสรุปที่เราได้คือ ในโลก classical สามารถคำนวณอะไรได้นะครับ ในโลกควอนตัมก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในสัปดาห์หน้า เราจะมาเริ่มดู บางปัญหาที่น่าสนใจมากๆว่า ควอนตัมสามารถทำได้ดีกว่า classical ได้ยังไงนะครับสำหรับเนื้อหาสัปดาห์นี้ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ